สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแก้ไขปัญหากรณี เมื่อเราไปใช้งานที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วตู้ เอ ที เอ็ม เกิดการยึดบัตรของเราครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเกิดจาก เอ ที เอ็ม ขัดข้อง ตู้ขัดข้องนะครับ ของธนาคารมิตรขัดข้อง หรือว่าเกิดกรณีที่เราไปทำธุรกรรมที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ผิดพลาดครับ อย่างกดรหัสผิดแล้วโดนยึดนะครับ เราจะแก้ไขยังไงครับ แล้วก็เราจะต้องดำเนินการอะไรบ้างครับ ตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้เราก็จะมาแก้ไขปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องกรณีเมื่อเราทำการไปใช้งานตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วเกิดปัญหาคือตู้กินบัตรครับ บัตร เอ ที เอ็ม หายไปครับผม ซึ่งกรณีที่ตู้ เอ ที เอ็ม กินบัตรของเรานะครับมันก็จะสามารถแบ่งเป็นกรณีย่อยๆได้สองกรณีนะครับ กรณีแรกคือ กรณีที่ตู้ เอ ที เอ็ม เกิดการขัดข้องกระทันหันครับ แบบปัจจุบันทันด่วนครับ กรณีนี้นะครับกำลังทำธุรกรรมอยู่ดีๆ หรือบางคนทำธุรกรรมโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปัญหาเกิดตรงที่ว่าตู้ เอ ที เอ็ม ก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยและกำลังบัตรก็ออกมาแล้วครับ อยู่เฉยๆดึงบัตรคืนครับ เคยเป็นไหมครับ ดึงบัตรคืน กินบัตรครับ แล้วก็เราก็เออแล้วครับ นาทีนั้นครับ เพราะว่าตู้ เอ ที เอ็ม ดึงบัตรคืนไปครับ เข้าไปในตู้ แล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยครับ อันนี้เป็นกรณีแรกนะครับ อันนี้เกิดจากการขัดข้องของตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ กรณีที่สองครับผม กรณีที่สองเนี่ยจะเกิดจากความผิดพลาดที่ตัวเราเองครับ เกิดจากการที่เราไปใช้ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์แล้วกดรหัสบัตรผิดหรือเกินกว่าที่เขากำหนดนะครับ หรือกระทำธุรกรรมอะไรที่ผิดพลาดครับ ที่ที่บนตู้แต่ส่วนมากที่ผมเจอนะครับ จะเป็นลักษณะคือกดรหัสผ่านเข้าไปใช้ทำการโอน อย่างเงี้ยครับ ผิดพลาดนะครับผมทำให้ตู้ทำการยึดบัตรหรือกินบัตรไปครับ ครับผม ซึ่งทั้งสองกรณีนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำการจัดการก่อนนะครับ ก็คือต้องทำการอายัดบัตรครับ การอายัดบัตรเนี่ยจะเป็นการทำไปเพื่ออะไรครับ เคสแรกครับ กรณีแรกครับ อันนี้เกิดจากตู้ขัดข้องครับ เคสแรกที่เราทำไปเนี่ยนะครับผมก็เพื่อว่าเป็นการสบายใจครับ ว่าเมื่อตู้ เอ ที เอ็ม เราเนี่ยที่เราไปใช้งานเนี่ยเจ้าหน้าที่ไขหรือบุคคลอื่นของธนาคารไข จะไม่สามารถนำบัตร เอ ที เอ็ม ของเราไปใช้งานได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือหาก ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย บางทีระบบช่วงนั้นน่ะมันขัดข้องใช่ไหมครับแล้ว มันแบบว่ามันคายบัตรออกมาครับ มีนะครับมีคายบัตรออกมาแบบว่าผ่านไปครึ่งชั่วโมงเอาคายบัตรออกมาครับไอ้คนข้างหลังมาเอา หยิบบัตรไปซะงั้นนะฮะ ก็ป้องกันไม่ให้เขานำบัตรเราไปใช้งานหรือสามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยหรือเอาไปซื้อของได้ว่างั้นเถอะครับป้องกันไม่ให้วงเงินในบัญชีของเราสูญหายไปนั่นเองครับซึ่งก็จะตามมาด้วยเรื่องของอะไรครับการไปแจ้งความเอ่ยนะครับผมก็จะมีปัญหาเยอะแยะตามไปหมดครับผมส่วนกรณีที่สองครับอันนี้ผิดพลาดจากตัวเราครับอันนี้ผมก็จะบอกว่าก็เหมือนเคสแรกครับก็คืออันนี้คือความสบายใจของตัวเราครับว่าบัตรนั้นก็คือไม่สามารถมีคนเอาไปใช้งานได้แล้วครับผม เพราะว่ามันอยู่ในตู้มันเกิดจากการที่เราโดนตู้กินเพราะว่าเราไปกดรหัสผ่านผิดนะครับกรณีนี้นะครับครับคราวนี้ การที่ตู้เนี่ย เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยกินบัตรเราไปแล้วใช่ไหมครับ ถามว่าเราจะมีโอกาสได้บัตรนั้นคืนหรือไม่อ่า ต้องสงสัยกันแน่เลยก็ไม่เห็นยากเลยตามเจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี้ยตื่นเช้ามาปุ๊บวิ่งมาธนาคารที่เราทำการกดเมื่อคืนที่กินบัตรไปแล้วบอกให้เขามาขายตู้ผมจะบอกว่าหมดสิทธิ์ครับเขาไม่คืนให้ครับ ตามกฎระเบียบของธนาคารนะครับเมื่อตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยทำการ กินบัตรไปไม่ว่าจะเป็นระบบขัดข้องเองหรือเกิดจากตัวเราเองนะครับทางของธนาคารเขาจะต้องให้เราทำการออกใบใหม่ครับออกบัตร เอ ที เอ็ม ใบใหม่ทดแทนใบเดิมที่ถูกตู้ เอ ที เอ็ม กินไปครับทุกกรณีนะครับจะไม่สามารถทำการ ไขตู้แล้วก็เอาบัตรเดิมมาคืนทำไม่ได้นะครับผมจะบอกก่อนข้อนี้ ครับ แล้วคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการออกบัตรใหม่นะครับก็คือสมุดคู่ฝากของบัตร เอ ที เอ็ม ใบที่โดนกินไปนั่นแหละครับ ต้องเป็นสมุดคู่ฝากก็คือสมุดบัญชีเล่มนั้นนะอันที่สองก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับของ ของอ่าเจ้าของสมุดบัญชีเล่มนั้นนะฮะซึ่งถ้าเกิดเป็นของเราก็ เอาของเราเนี่ยแหละไปโดยเอาไปที่ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาไหนก็ได้ครับ เขาสามารถที่จะทำการออกบัตร เอ ที เอ็ม ใบใหม่ทดแทนใบเดิมได้ครับ แล้วถามว่าค่าธรรมเนียมล่ะ ค่าธรรมเนียมถ้าหากเป็นเคสแรกนะครับเคสกรณีว่าตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ขัดข้องนะครับอันนี้คือธนาคารเขาจะเช็คได้ครับว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยตู้ เอ ที เอ็ม มีการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือเปล่าหรือว่ากรณีว่าไฟ drop ไฟช็อตไฟอะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นได้ครับของแบบนี้ครับบางทีเราอาจจะเป็นหนึ่งในล้านก็ได้ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นอันนี้ไม่ต้องกังวลครับไม่มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรใบใหม่ครับก็คือเขาจะออกทดแทนใบเดิมให้ฟรีนะครับ ส่วนกรณีที่สองก็คือกรณีที่เราไปกดหรือไปทำธุรกรรมผิดพลาดกดรหัสผ่านผิดนะอย่างเงี้ย เกินจำนวนครั้งแล้วตู้ เอ ที เอ็ม เขากินบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปถ้าเป็นเคสกรณีเนี้ยครับแน่นอนครับจะมีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรใหม่ทดแทนใบเดิมทันทีครับซึ่ง แพงไหมล่ะคราวนี้ราคา ราคานะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทครับ จนยาวไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขึ้นกับราคาบัตรแต่ว่า หนึ่งร้อย บาทคือเป็น standard ขั้นต่ำนะครับ ก็คือเป็นบัตร เอ ที เอ็ม อ่าทั่วๆไปครับของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมซึ่งเขาก็จะเรียกเก็บจากเราครับ เพราะเนื่องจากว่าเป็นความผิดพลาดจากเราเองนะครับผม ครับผมแล้วคราวนี้เมื่อเราเตรียมเอกสารต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขา ใกล้ๆที่เราสะดวกครับ ไปขอทำบัตรใหม่ครับเขาก็จะใช้เวลาไม่นานครับในการออกบัตร เอ ที เอ็ม ใบใหม่ทดแทนใบเดิมนะครับ ที่โดนตู้ เอ ที เอ็ม กินไปนะครับ ก็ประมาณครับ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ได้แล้วครับ ขึ้นกับจำนวนคิว ว่างั้นเถอะของงานแต่ละวันนั้นๆนะครับผมครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง บัตร เอ ที เอ็ม โดนยึด หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอื่นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถโทรไปที่เบอร์ call center นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 นะครับ ก็คือตามเจ็ดอีกเจ็ดตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเบอร์นี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ที่เมื่อตู้ เอ ที เอ็ม โดนยึดไปแล้วเนี่ย เราสามารถโทรไปทำการอายัดได้ด้วยนะครับผมก็จะมี call center หรือเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ทำ วิธีการต่างๆ ในการอายัดบัตรให้เรานะครับ พร้อมกับแนะนำวิธีว่าจะทำยังไงต่อไปได้ด้วยนะครับผมครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ